ดูคลิปนี้จบสามารถทำแจ่วบองปลาแห้งหอมๆแซ่บๆได้เลยจ้ะพี่น้อง นี่ ก่อนอื่นเฮาก็เตรียมขุดข่า ข่าที่ยายมองใส่ สิมีข่าแดงแล้วก็ข่าน้อย เอามาล้างทำความสะอาด แล้วก็เอาไปย่างเตาถ่านให้หอมๆ แล้วก็ทุบให้แบนๆไว้ เพราะว่าเฮาสิต้องซอยให้ละเอียดก่อนตำ หลังจากนั้นเฮาก็ปิ้งปลาแห้งด้วยเตาถ่านไฟอ่อนๆเด้อจ้ะพี่น้อง ปิ้งให้เขากรอบๆแหมๆหอมๆ เฮาก็เอามาแกะเอาเกล็ดเขาออก เอาก้างแข็งเขาออก หลังจากนั้นเฮาก็เตรียมแกะหอมกระเทียมทำความสะอาดไว้คั่ว นี่เลยจ้ะพี่น้อง เฮาก็แกะปลาไปเรื่อยๆ นี่เตรียมครบหมดแล้วทุกอย่าง อันข่าที่เฮาทุบไว้นี่ เฮาเตรียมซอยให้ละเอียดเด้อจ้ะพี่น้อง ปลานี่สิแกะยากแหน่จักหน่อย เนี่ยจ้ะพี่น้อง งาม ข่าเฮาก็เอามาซอยให้แหลกๆ เพราะว่าเฮาสิได้ตำง่ายๆเนาะ มื้อนี้ก็มีเหลนน้อยน้องเอเต้กับน้องออโต้มาซอยตำจ้ะพี่น้อง อู้ย สองคนนี่ตำแหลกดีแฮงหลาย
เด็กน้อยนี่แรงเยอะ
แข็งขันแฮง ตั้งใจนำ นี่จ้ะพี่น้อง อู้ ยายมองก็เริ่มเลยจ้ะพี่น้อง หลังจากที่ตำปลาย่างเสร็จเรียบร้อยก็ใส่พริก ใส่ชูรสจ้ะพี่น้อง ตำให้หนมเข้ากันแล้ว ก็เอาหอมกับกระเทียมมาตำใส่ ตำให้หนมกันให้แหลกๆ แล้วก็ใส่เกลือโรยเข้าไป ปรุงรสสุดท้ายด้วยน้ำปลาร้า ปลาร้าสิเอาแบบใดก็ได้จ้ะพี่น้อง ปลาร้าที่เฮ็ดเองหรือปลาร้าขวดสำเร็จรูปได้เบิด ปรุงรสชาติตามใจมัก แล้วก็ตำ ตำ ตำ นี่เลยจ้ะพี่น้อง ครกนี่คือครกแรกเรียบร้อยไปแล้ว เฮามาต่อด้วยครกที่สองจ้ะพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดคือกันหมด เอาปลาแห้งที่เฮาตำให้แหลกแล้วลงครก นี่จ้ะพี่น้อง เฮาก็ใส่พริกป่นกับผงนัวลงไป แล้วก็ตำโขลกให้แหลกให้หนมเข้ากัน หลังจากนั้นเฮาก็เอาหอมกระเทียมที่เฮาคั่วไว้หอมๆน่ะมาลง แล้วก็ตำคือเก่าจ้ะพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จนจบก็คือเฮ็ดแจ่วบองปลาแห้งได้เลยจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเองแซ่บอีหลี ขั้นตอนสุดท้ายนี่จ้ะ ก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป รสชาติก็เอาตามใจมักเฮาเลย ความเค็มความนัวตามใจ